วันนี้เฮามาทำแก๋งโฮ๊ะกั๋นนะเจ้า แก๋งแบบซื้อแก๋งสำเร็จรูปมาทำนะเจ้า อันนี้คือแก๋งหน่อไม้ดอง ซื้อแก๋งหน่อไม้ดองมา 20 บาท เอามาเทตั้งหม้อต้ม แก๋งหน่อไม้ดองกับแก๋งฮังเล เฮาเอาใส่รวมกั๋นไปก่อนนะเจ้า หื้อมันละลายก่อน ละลายเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาจะเอาแก๋งเผ็ดลงไปเติมนะเจ้า สำเร็จรูปหมดเลยนะคะ นี่คือแก๋งเผ็ดนะเจ้า เติมแก๋งเผ็ด รอบนี้นี่ทำแก๋งโฮ๊ะใส่สามอย่าง มีแก๋งเผ็ด แก๋งฮังเล แก๋งหน่อไม้ดอง เอารวมกั๋น เติมใบมะกรูดลงไปนะเจ้า เดือดเต็มตี้แล้ว เฮาก็จะเอาผักลงไปเติม เพื่อทำแกงโฮ๊ะ มีมะเขือ มีถั่วฝักยาว มีผักแค ก็มีชะอมนิดหน่อย เพื่อหื้อหอม จากนั้นเฮาก็จะเติมวุ้นเส้นลงไปนะเจ้า ลูกสาวชอบกิ๋นวุ้นเส้นเลยใส่เยอะหน่อยนะ จะใส่วุ้นเส้นลงไป เดี๋ยววุ้นเส้นอืดน้ำมันก็จะแห้งนะเจ้า แก๋งโฮ๊ะฮ้อนๆ มาแล้วเจ้า